CEP'S NEWS เมื่อวันพุธที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่านองคมนตรีศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย และดอกเตอร์จิรายุอิศรางกูร ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้ให้เกียรติร่วมงานบวงสรวงเปิดบ้านใหม่ของมูลนิธิยุวสถิรคุณ สำนักงานใหญ่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย หรือนางเลิ้ง ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาการศึกษาตามแนวพระราชกระแสในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทั้งนี้ทางมูลนิธิยุวศิรคุณ ได้ขับเคลื่อนดำเนินงานทั้ง สาม ศูนย์ไปพร้อมๆกัน ได้แก่ ศูนย์สถานศึกษาพอเพียง ศูนย์โรงเรียนคุณธรรม และศูนย์จิตวิทยาการศึกษา และนี่คือหัวใจในการส่งเสริมสนับสนุนคุณธรรมความดี ตลอดจนพัฒนาศักยภาพของครู และการศึกษาไทย ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ